วันนี้ถึงคิวของรองแชมป์ไทยลีกฤดูกาลที่แล้วครับ และก็เป็นทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์ไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสอง มาโดยการเอาชนะบุรีรัมย์ สามประตูต่อสอง ต้องบอกว่าต่างชาติหน้าเก่าที่ยังอยู่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีทั้งนั้นครับ อันเดรส ตูเนส กองหลังประสบการณ์สูง ดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้กองหน้าที่ยังโคตรเก่งเหมือนเดิมครับ รวมถึงสองพี่น้องชาวสิงคโปร์อย่างอิรฟาน ฟานดี้ แล้วก็อิคห์ซาน ฟานดี้ด้วย สองตัวนี้ดีอยู่แล้วครับ ส่วนต่างชาติหน้าใหม่เดี๋ยวเราพาไปทำความรู้จักกันสักเล็กน้อยครับ คนแรกเปาโล คอนราโด แนวรุกชาวบราซิลครับ หลักๆเจ้าตัวจะอยู่ในลีกรองเป็นส่วนใหญ่ครับ ย้ายมาเล่นในเมืองไทยครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า กับขอนแก่นยูไนเต็ดครับ และก็พาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกสาม เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกสองได้สำเร็จ รวมถึงยังมีส่วนพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดด้วยครับ และเจ้าตัวก็เคยเป็นอดีตดาวซัลโวไทยลีกสองด้วยด้วยการยิงไป ยี่สิบหก ประตูครับฤดูกาลที่แล้วกับตราด เอฟ ซี ก็ถือว่าทำผลงานได้ใช้ได้ครับ อาจจะไม่หวือหวาเท่าขอนแก่น แต่ก็ถือว่าเป็นตัวหลักเลยของตราด เอฟ ซี คนต่อมาครับ กาซิโอ ไซ กองหลังชาวบราซิล วัย ยี่สิบแปด ปีครับ ก็เดบิวต์ตัวเองจากลีกบ้านเกิดแหละ และก็ได้มีประสบการณ์ในลีกาสองของโปรตุเกสครับ กับฟาเรนเซ่ หน้าตาก็หล่อเหลาเอาการครับ รอดูแล้วกันว่าเจ้าตัวจะโชว์ฟอร์มได้ดีหรือเปล่ากองหลังชาวบราซิลรายนี้ก็มาแทนที่ของวิกเตอร์ คาโดโซแหละ เรามารอดูกันครับว่าเจ้าตัวจะสอดแทรกตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้หรือไม่ ส่วนอีกคนครับ เจสซี่ เคอร์เรน วิงแบ็ก ลูกครึ่งฟิลิปปินส์ออสเตรเลียวัย ยี่สิบหก ปีครับ เคยมาเล่นในไทยลีกและกับเมืองทองยูไนเต็ดก็ถูกปล่อยยืมให้กับทีมไทยลีกสองบ้างทีมในลีกสูงสุดบ้างครับ ก่อนจะกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิด และก็ติดทีมชาติฟิลิปปินส์ไปแล้วครับ จนได้โควต้าอาเซียน รอดูครับว่าการกลับมาไทยลีกครั้งนี้จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่าสำหรับเจสซี่ เคอร์เรน ส่วนอีกคนครับ ลีดอร์โคเฮน แนวรุกชาวอิสราเอล ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีเลยครับ ผ่านการค้าแข้งหลายทีมเลยในบ้านเกิด ทั้งมัคคาบี้เปตาทิกวา เบต้าเยรูซาเล็ม แล้วก็มีไปเล่นลีกจอร์เจียบ้างครับ แล้วก็เคยเล่นทีมใหญ่อย่างฮาโปเอลเทลอาวีฟด้วย ก่อนจะย้ายมาร่วมทีมหนองบัวพิชยะในฤดูกาลก่อนครับ ในฤดูกาลนี้ลีดอร์โคเฮนน่าจะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ ในเวทีไทยลีก รอดูครับว่าฝีมือจะแจ่มแจ้งแค่ไหน ก็ต้องมารอชมกันครับว่าฤดูกาลที่จะถึง สาม นักเตะต่างชาติที่จะได้ลงสนามก่อนจะเป็นใครบ้าง ส่วนโควต้าเอเชียก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่า บีจี ปทุมไม่มีอยู่แล้ว มีแต่โควต้าอาเซียนที่มีแต่ของดีๆทั้งนั้นครับ ตัวต่างชาติของ บีจี อาจจะไม่ได้หวือหวาแต่แข้งไทยเนี่ยการันตีด้วยคุณภาพทั้งนั้นครับ ตั้งแต่กองหลังยันกองหน้าเลย กองกลางสารัชก็ยังอยู่แถมได้พิธิวัฒน์เพิ่มเข้ามาอีกคน พวกแนวรุกก็มีทั้งตัวเก่าทั้งตัวสดใหม่ครับ วรชิต ปฐมพล รวมถึงตัวใหม่อย่างเจ้าเท่ห์ เจริญศักดิ์ วงศ์กรด้วย แถมยังมีตัวเก่าอย่างพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาอีก รับรองปีนี้ บีจี ปทุมขับเคี่ยวแชมป์กับทุกทีมสนุกแน่ๆครับ